My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับทางเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกบราซิลซีเรียเอระหว่างซานโตสพบกับแอตเลติโกกัวเดนเซ่สำหรับความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านซานโตสทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการของพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้น ส่วนในความพร้อมทีมวันนี้จะพลาดใช้งานแม็กซอนเฟเรล่าแนวรับตัวหลักที่บาดเจ็บอยู่แล้วแค่รายเดียวเท่านั้น ส่วนฝั่งผู้มาเยือนแอตเลติโกกัวเนนเซ่ทีมอันดับ สิบหก ของตาราง ผลงานรวมกัน ห้า นัดหลังของพวกเขาแพ้แค่ สอง นัดเท่านั้น ส่วนในความพร้อมทีมวันนี้จะยังคงพลาดใช้งานจอร์จินโญ่กองกลางตัวหลักแค่รายเดียวเท่านั้นสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับซานโตสมีปัญหาในการเล่นเกมเหย้าทีเดียว หลังจากเจ็ดเกมหลังของพวกเขาไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลย ส่วนทางด้านผู้มาเยือนแอตเลติโกกัวเนนเซ่ผลงานนอกบ้านของพวกเขาทำผลงานได้น่าพอใจทีเดียว หลังจากสี่นัดหลังแพ้ให้กับคู่แข่งแค่หนึ่งนัดเท่านั้น แถมแพ้ให้กับจ่าฝูงของตาราง เรทราคาวันนี้เปิดมาที่ซานโตสต่ออยู่ครึ่งช่วงตัว วันนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งผู้มาเยือนแอตเลติโก วันนี้สามารถบุกมายันเสมอออกไปได้แน่นอนครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by